หากคุณแชร์ปรินเตอร์ แล้วขึ้น error แบบนี้ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teacher Joe Service and Repair สำหรับปัญหาที่เราจะแก้กันในวันนี้คือ แชร์ปรินเตอร์แล้วขึ้น error หนึ่ง หนึ่ง บี และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ ก็คือขั้นตอนและวิธีการทั้งหมดในการแก้ปัญหาครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของเครื่องที่เราแชร์ปรินเตอร์หรือเครื่องแม่ข่ายนะครับ ให้เราทำตามขั้นตอนดังนี้เลยครับ อันดับแรกนะครับให้เราทำการ Copy คำสั่งด้านล่างนะครับ ในหัวข้อที่สอง ให้ Copy ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาให้มาที่หน้า Desktop ครับ จากนั้นคลิกขวาหนึ่งครั้ง เลือก New เลือก Tag Document ตั้งชื่อ Tag Document นะครับ จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ หลังจากตั้งชื่อที่เรียบร้อยแล้วก็ดับคลิกเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นคลิกขวาหนึ่งครั้งครับ กดผ่าน เพื่อเอาคำสั่งที่เรา Copy ไว้มาวางนะครับ จากนั้นกดบันทึกได้เลย เสร็จจากขั้นตอนนี้ครับ ให้ดับคลิกที่ This พี ซี จากนั้นไปที่ View เลือก Option เมื่อปรากฏหน้าต่าง Folder Option ให้ไปที่ View จากนั้นเลือกเปิดนามสกุลไฟล์ แล้วกด Apply และกดโอเคได้เลยครับ กลับมาที่หน้าจอ Desktop ครับ ไฟล์นามสกุลที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ให้เราทำการ rename เปลี่ยนนามสกุลจาก .txt เป็น .reg เพื่อเปลี่ยนเป็นไฟล์ Registry ครับ เสร็จแล้วกด Enter ได้เลยนะครับ จากนั้นเขาจะถามว่าคุณต้องการเปลี่ยนนามสกุลไฟล์ไหมก็กด yes ไปครับ เราก็ได้ไฟล์ Registry มานะครับ จากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่ตัวไฟล์ Registry ครับ ในหน้านี้นะครับ เขาจะถามว่าคุณมั่นใจหรือดำเนินการต่อหรือไม่ ให้กด yes ได้เลยครับ ในหน้านี้จะแสดงบอกว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กดโอเคได้เลย จากนั้นให้เรารีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งครับ หลังจากที่เรา restart เครื่องแม่ข่าย หรือเครื่องที่เราใช้ปรินเตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาให้เรามาที่เครื่องลูกข่ายครับ หรือเครื่องที่ต้องการขอใช้ปรินเตอร์ จากนั้นให้เราลอง Connect ปรินเตอร์อีกครั้งครับ เพียงเท่านี้ปรินเตอร์จากเครื่องลูกข่ายก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ หากมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูโจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ